ติอาโก้ เตียเซร่า นักมวยไทยหัวใจเขมร ผู้ที่ฝึกและร่ำเรียนมวยไทยมาทั้งชีวิต แต่กลับมาเนรคุณวิชาที่เขาสร้างชีวิตตัวเองขึ้นมา ซึ่งณเวลานี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขากำลังได้รับผลของการเนรคุณมวยไทยเข้าแล้ว ซึ่งสำหรับติอาโก้ เทียเซร่า นักมวยชาวบราซิล ซึ่งเขาสร้างชื่อเสียงของตัวเองเพียงแค่ชั่วค่ำคืน เมื่อเขาได้มีโอกาสได้ไปร่วมโปรโมทกุนขแมร์ก่อนที่เขาจะกลับมาประกาศว่า กุนขแมร์คือแม่แบบแห่งศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด และรวมถึงมวยไทยที่เขาฝึกมาด้วย ซึ่งล่าสุดนะครับ รอยสักที่ทางติอาโก้ได้สักคำว่ามวยไทยไว้ที่กลางหลัง ซึ่งเป็นหลักฐานอย่างดีว่าเขาได้มีการฝึกและร่ำเรียนมวยไทยมาตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งเจ้าตัวก็มีการประกาศว่าจะลบรอยสักดังกล่าว และเขาก็ได้มีการเริ่มต้นการลบรอยสักดังกล่าว ด้วยการลงลวดลายทับรอยสักคำว่ามวยไทย ซึ่งรอยสักรอยใหม่ของเขาก็ได้รับการโหวตจากแฟนๆชาวกัมพูชา ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับ ดูเหมือนจะส่งผลให้ติอาโก้ได้รับผลกระทบกับชีวิตของเขา ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับ ก่อนหน้านี้เขาได้มีการถูกแบนโดย wmo และรวมถึงการถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นชกรายการมวยไทยต่างๆ ล่าสุดนะครับ ทางติอาโก้ได้มีการโพสต์ Facebook ของเขา ซึ่งณเวลานี้ดูเหมือนว่าทางติอาโก้ได้มีการลบโพสต์ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็มีสมาชิกรายหนึ่งในกลุ่ม Amazing World Culture Club ได้มีการแคปหน้าจอโพสต์ดังกล่าว ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ทางติอาโก้ได้มีการลงข้อความพร้อมกับรูปภาพ การเอ็กซเรย์ข้อเท้า พร้อมกับภาพการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล พร้อมกันนี้ยังได้มีการระบุข้อความที่ว่า ผมล้มลงและเกิดอาการขาหักในตอนนี้ ผมต้องเข้าพักรักษาตัว และจะกลับมาฝึกซ้อมได้อีกประมาณ สาม เดือน พร้อมกับทิ้งข้อความประจำตัวของเขาไว้ว่า พระเจ้าดีเสมอ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่นานนะครับ เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทางติอาโก้ซึ่งเพิ่งได้รับสัญชาติกัมพูชามาหมาดๆ และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นภาษากัมพูชาว่าแสนจันริทีกุล เขาก็ได้พ่ายแพ้การชกให้กับเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนในการขึ้นเวทีชกศึกมวยไทยที่ประเทศมาเลเซียมาก่อนหน้านี้ หลังการชกดังกล่าว ทางติอาโก้ได้มีการโพสต์เอาใจชาวกัมพูชาว่า ผมภูมิใจมากที่ได้เป็นคนกัมพูชา มันไม่สำคัญว่าใครจะพูดหรือจะทำอะไร ผมจะไม่ขายวิญญาณ ผมจะทำตามที่หัวใจบอก ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางโลกโซเชียลมีเดียของไทย ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพในระหว่างการชก ซึ่งเป็นภาพที่ติอาโก้ถูกเด่นเก้าแสนถีบหน้า ซึ่งก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าหลังจากสิ้นสุดการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วรวมถึงการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาที่กำลังจะมาถึงในเดือนกรกฎาคมนี้ ชะตากรรมของติอาโก้ เตียเซราจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่วาระในการผลักดันกุนขแมร์ในกีฬาซีเกมนั้นสิ้นสุดลง และรวมถึงต้องจับตามองกันต่อไปว่าทางกัมพูชาจะดำเนินการกับศิลปะการต่อสู้ที่พวกเขาอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดมวยไทยอย่างไรต่อไป และนอกเหนือจากติอาโก้ เตียเซรานะครับยังมีนักมวยไทยอีกรายหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเนรคุณมวยไทยนั่นก็คือทูน เทียร่า ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมทูน เทียร่าเป็นนักมวยที่ฝึกฝนการต่อสู้แบบมวยไทยและรวมถึงเคยมีประเด็นเรื่องของการใส่กางเกงมวยรูปครุฑและเจ้าตัวเองก็มีการสักรูปครุฑที่แขน ซึ่งนั่นก็เป็นประเด็นที่ทำให้แฟนมวยชาวไทยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทางทูน เทียร่าได้มีการขึ้นชกกับกงจักรปอเปาอินนักมวยไทยที่มีอายุมากกว่าเขาถึงสิบเอ็ดปี โดยในศึกดังกล่าวเกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียโดยทางทูน เทียร่าแพ้ให้กับกงจักรไปอย่างหมดท่าโดยทางทูน เทียร่าถูกเตะจนแขนเกือบหักนะครับและรวมถึงมีภาพของแขนที่มีอาการผิดรูปอย่างชัดเจน และก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าแขนของเขาที่มีอาการบาดเจ็บก็คือข้างที่มีการสักรูปครุฑนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นทางนายสเลจันทรซึ่งเป็นรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาก็ได้มีการบริจาคเงินจำนวนสองล้านเรียวหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทให้กับทูน เทียร่าเพื่อนำไปใช้เป็นการรักษาอาการบาดเจ็บและพร้อมกับยืนยันว่าเขาพร้อมจะดูแลและช่วยเหลือจนกว่าเจ้าตัวจะหายดีและกลับมาชกกุนขแมร์ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนอกเหนือจากวิบากกรรมของทูน เทียร่าที่ได้รับการบาดเจ็บจากการชกมวยแล้ว ก่อนหน้านั้นนะครับวิบากกรรมดูเหมือนว่าจะเริ่มตั้งเขามาก่อนหน้าเมื่อภรรยาเก่าของทูน เทียร่าได้มีการออกมากล่าววิงวอนต่อนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนื่องจากทางทูน เทียร่าได้มีการพาภรรยาใหม่มาฟ้องภรรยาเก่าซึ่งเธอได้บอกว่าภรรยาคนใหม่ของทูน เทียร่าเป็นภรรยาเถื่อนและเขายังได้นำภรรยาคนใหม่เข้ามาข่มเหงเธอในระหว่างที่เธอนั้นท้องจนกระทั่งถึงเวลาคลอดลูกอีกด้วย ครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวของสองนักมวยเนรคุณที่ผลของการกระทำของเขากำลังจะย้อนเข้าสู่ตัวของพวกเขาเองนะครับ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ